คุณพี่อยู่เชียงใหม่เหรอครับ
ใช่ถูกต้องอยู่เชียงใหม่เนี่ย ไปไงบุรีรัมย์อะ
แล้วทำไมหมายเลขดังกล่าวเนี่ยมันมาเปิดอยู่ตรงนี้ครับคุณพี่ครับ
ไม่รู้ใครเอาไปใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าข้อมูลมันอาจจะใครเอาไปก็ได้แน่ๆไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่เชียงใหม่ทำไมไปอยู่บุรีรัมย์
คุณพี่ใช่ผมเข้าใจคุณพี่เนาะ
อ่า
คุณพี่แต่คุณพี่เนี่ยต้องแจ้งความเพื่อที่ปกป้องผลประโยชน์ของคุณพี่เองและแจ้งความผิดตามกฎหมายเนาะ
แจ้งที่เชียงใหม่ได้ไหมล่ะ
คุณพี่สักครู่เนาะคุณพี่ตรงนี้เนี่ยคุณพี่มีปากกากระดาษไหมครับ
ค่ะ อะไรปากกากระดาษ
คุณพี่ต้องจดตรงนี้นะครับแต่คุณเนี่ย คุณพี่ต้องเอาตรงนี้ไปแจ้งความครับ
เอาเหรอเอาเดี๋ยวเราปากกากระดาษอ่ะโอเคพร้อม
คุณพี่หยิบกระดาษได้เหรอครับ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงต้องหยิบกระดาษก่อนเนาะเดี๋ยวโอ้ย เอาไปต้องจริงจังเอากระดาษพร้อม
อะไรเงินรั่วไหลออกไปครับ
อ๋อมันจะไอ้พวกที่มันไอ้ข้อมูลรั่วไหลมันจะเอาเงินเราไปไหมใช่ไหม ที่สาเหตุที่ต้องไปแจ้งความเนี่ยหรือเปล่า มันจะมีผลเสียกับเรายังไง
ไม่ใช่ครับคุณพี่ครับ
ครับครับ
ตรงนี้คุณพี่หมายถึงว่าอะไรครับ
เขาหมายถึงว่ามันจะมีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะมันจะมาหลอกลวงให้เราโอนเงินไปให้เนี่ยครับอย่างเงี้ยอันตรายใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ
คุณพี่ก็อะไรครับคุณพี่ครับ
ครับ มันจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกให้มาว่ามีข้อมูลนั้นข้อมูลนี้คุณต้องไปแจ้งความที่นั่นที่นี่แล้วก็มีตำรวจเข้ามาใช่ไหมแล้วคุณก็ต้องบอกว่าเอาหมายเลขบัญชีของคุณมาเพื่อไปตรวจสอบใช่ไหมต้องโอนเงินมาก่อนใช่ไหมเพื่อจะได้รู้อย่างนี้ใช่เปล่า ใช่
อะไรครับคุณพี่พูดอะไรของคุณพี่ครับผมมีหน้าที่แจ้งข้อมูลให้คุณพี่ทราบเฉยๆครับ
เอา อ๋อไม่รู้มันนึกว่าจะเป็นแบบนั้นไงเห็นว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันระบาดประมาณเนี้ยนะบอกว่าคุณมีสิ่งกฎหมายผิดนะสิ่งผิดกฎหมายคุณต้องไปแจ้งความแล้วคุณก็ต้องบอกว่า เตรียมจดหมายเลขบันทึกไว้แล้วก็บอกว่า อะไรนะคุณจะให้ไปแจ้งตำรวจแต่ตำรวจออนไลน์มาหาเลยไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าโอนเงินมาตรวจสอบหน่อยที่ว่าเงินผิดกฎหมายหรือเปล่าให้โอนเงินไปอย่างเงี้ยป่ะ
คุณพี่ครับตรงนี้เนี่ยทางไหนแจ้งให้คุณพี่ทราบครับ
โอ้ข่าวในทีวีก็เยอะแยะไปนะโลกออนไลน์ใน Facebook ในอะไรในไลน์ก็แชร์เตือนกันมาเป็นรอบๆว่ามุกเนี่ยเขารู้กันทั่วประเทศแล้ว
เอาง่ายๆคุณพี่จะฟังไหมครับพี่ให้ฟังพี่ตัดสายเลยผมเนี่ยเจ้าหน้าที่ปสชจริงๆนะ
อ๋อไม่ทำดีกว่าเพราะว่าเจอแบบเนี้ยมาทุกวันเลยเนี่ยเดี๋ยวกสทชมั่งคุณพิสดุ
คุณตัดสายตัดสาย
เพชร
ตัดสายนะครับ
พัสดุผิดกฎหมาย
ขอบคุณครับ
เสียงอย่างว่าคนใช่คนไทยวะเนี่ย <laughs> เสียงไม่ค่อยชัดเหมือนคนไทยเลย
ผมอยู่บุรีรัมย์ครับคุณพี่ครับ
เออบุรีรัมย์พูดภาษาเขมรได้ไหมอ่ะ
มันเป็นแบบนี้นะครับ
พูดภาษาเขมรได้ไหม
เป็นแบบนี้ครับ
พูดภาษาเขมรได้ไหมบุรีรัมย์อะบุรีรัมย์พูดภาษาเขมรให้ฟังหน่อย
อ้าวแล้วทำไมผมต้องพูดให้คุณฟังเป็นสมาชิกกสทชมีการแจ้งข้อมูลให้คุณบ้าง
เออไม่เป็นไรกสทชเขาไม่โทรมาหรอก เพราะผมรู้จักกสทชทำงานกับกสทชอยู่
เออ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 คุณไม่ต้องพูดมากตัดสายเลย
เออไม่ตัดสายไม่ตัดสายจะบอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะเขารู้กันทั่วแล้ว หากินอย่างอื่นเถอะนะ เดี๋ยวจะไปลงใน YouTube ด้วยเนี่ยถ่ายคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว ถ่ายคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปลงใน Facebook ใน YouTube ด้วยนะ ลองดู
ไปลงเลยครับไปลงเลยครับ
เดี๋ยวไปลงใน Facebook เลยนะ เตือนคนอื่น ๆด้วยว่าหากมีแบบนี้ต้องเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่ๆ หลอกลวงคนทั่วประเทศไม่กลัวเวรกรรมเลยอย่างเงี้ย
คุณครับคุณหายใจอยู่ไหมครับ
อะไรนะ
คุณหายใจอยู่ไหม
เอาหายใจอยู่หายใจอยู่
หายใจเนี่ยหายใจแล้วพูดบ้างพูดช้าๆอย่าไปพูดเร็ว
เออพูดกับคนไทยหรือคนจีนสำเนียงเหมือนคนไทยเลยพม่าปะเนี่ย ก็ส
ๆพูดทำเอง
คนนั่นน่ะเป็นสำเนียงเหมือนคนพม่าเลยอ่ะ พูดไม่ค่อยชัด